อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเกม Silent Hill นั้นก็คือปีศาจที่น่าสยดสยองและชวนหดหู่แต่ว่าปีศาจแต่ละตัวนั้นมักจะมีสัญญาหรือความหมายที่ซ่อนอยู่ และใน Silent Hill F นั้นก็ยังคงรักษาสืบสานต่อยอดเอกลักษณ์ตรงนี้ต่อไป ในวันนี้ผมก็เลยรวบรวมข้อมูล ซึ่งมีทั้งที่วิเคราะห์เอาเอง และหาข้อมูลมาจากแหล่งอื่น ที่ให้ข้อมูลสมเหตุสมผลเอามาปะติดปะต่อรวมกัน เพื่ออธิบายถึงสัญญาของปีศาจแต่ละตัวว่ามันสื่อถึงความกลัว หรือสื่อถึงสภาพจิตใจอย่างไรของฮินาโกะบ้าง แต่ก่อนจะไปพูดถึงเนื้อหาหลักนะครับ ผมจำเป็นต้องเกริ่นเพื่อทบทวนความเข้าใจกันก่อนว่า ในจักรวาลของ Silent Hill F นั้นฮินาโกะจะถูกแบ่งออกเป็น2คน ซึ่งทั้งสองคนนั้นจะอยู่กันคนละมิติ คนแรกจะอยู่ที่มิติปกติในเมืองเอบิซึงาโอกะ ซึ่งฮินาโกะคนนี้จะเป็นคนที่ยืนหยัดต่อต้านกระแสสังคมที่ผู้หญิงถูกกดขี่ โดยแสดงออกจากการที่เธอไม่ยอมแต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก และอีกคนจะอยู่ที่มิติที่ถูกเรียกว่ามิติศาลเจ้าแห่งความมืด โดยฮินาโกะคนนี้จะเป็นคนที่ยอมรับต่อโชคชะตา และปล่อยให้กระแสสังคมนำพาไป ซึ่งแสดงออกจากการที่เธอยอมแต่งงาน โดยสาเหตุที่ผมจำเป็นต้องเกริ่นเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะถ้าเกิดว่าเราสังเกตกันดีๆ ทั้งสองมิติจะมีปีศาจที่มีความคล้ายคลึงกันจับกันเป็นคู่ๆ แต่ว่าแต่ละคู่นั้นจะมีรายละเอียดที่ต่างกันเล็กน้อย ซึ่งเรื่องนี้นั้นมีผลต่อสัญญาของสัตว์ประหลาดแต่ละตัวด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ กับปีศาจตัวแรกของเรา Kashimashi สัตว์ประหลาดหุ่นกระบอกหญิงสาวที่ถือมีดทำครัว ตามบันทึกของฮินาโกะกล่าวไว้ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนก้อนเนื้อมาเย็บติดกัน มันเดินเข้ามาหาพร้อมกับรอยยิ้มที่น่าขนลุก ทั่วทั้งตัวของมันนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลที่น่าสะอิดสะเอียน ฮินาโกะสงสัยว่ามันจะเข้ามาทำร้ายเธอในแบบเดียวกันกับที่มันโดนทำร้ายหรือเปล่า โดยเราจะสามารถพบกับ Kashimashi ได้ที่มิติเมืองหมอกเท่านั้น ซึ่งถึงแม้ว่า Kashimashi จะเป็นปีศาจที่ดูน่ากลัว แต่จุดกำเนิดของปีศาจตัวนี้จริงๆแล้ว มันก็เกิดขึ้นจากสังคมของยุคสมัยนั้น ซึ่งมีค่านิยมว่าผู้ชายเป็นใหญ่ และผู้หญิงก็เป็นเพียงแค่เครื่องมืออย่างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้แสดงออกจากการที่มันเป็นเพียงแค่หุ่นกระบอก รวมถึงมันก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอีกด้วย ซึ่งสามารถตีความได้ว่าผู้ชายจะทำอะไรกับเธอก็ได้ ไม่เว้นแต่เรื่องอย่างว่า รวมไปถึงการที่อาวุธของพวกมันเป็นมีดทำครัว นั่นสื่อถึงหน้าที่หลักของผู้หญิงในสมัยนั้นว่าคือการทำอาหาร ซึ่งเราจะรับรู้เรื่องนี้ได้จากวิทยุเครื่องแรกที่เราได้เจอ ผู้จัดรายการวิทยุกล่าวว่าผู้หญิงที่ทำอาหารไม่เป็นจะไปมีประโยชน์อะไร รวมไปถึงการที่คุณแม่ของฮินาโกะถูกคุณพ่อด่าเพราะว่าทำซุปมิโซะไม่อร่อยอีกด้วย
Do something simple like this? What kind of a worthless woman can't make miso soup?
จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของปีศาจ Kashimashi นั่นก็คือพวกมันมีขาแต่ไม่ใช่ขาของมนุษย์ ขาของพวกมันมีลักษณะเหมือนกับสัตว์กินเนื้อ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะสื่อถึงว่าผู้หญิงในยุคสมัยนั้นไม่สามารถจะยืนด้วยขาของตัวเองได้ ต้องพึ่งพาแต่ผู้ที่แข็งแกร่งกว่านั่นคือผู้ชาย แต่ในขณะเดียวกันที่มิติศาลเจ้าแห่งความมืด ยังมีปีศาจอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันกับ Kashimashi อย่างมาก นั่นคือ Harai Katashiro ในบันทึกของฮินาโกะกล่าวถึงปีศาจฮาราอิไว้ว่ามันเป็นปีศาจที่มีขาเป็นใบมีดคมกริบ มีใครบางคนตัดขาทั้งสองข้างของพวกมันแล้วแทนที่ด้วยของน่ากลัวแบบนั้นเพื่อให้มันไปไหนไม่ได้งั้นหรือแท้ที่จริงแล้วพวกมันถูกเกิดมาเพื่อถูกทำให้มีสภาพแบบนี้ ถ้าจะตีความว่าฮาราอิเนี่ยเป็นปีศาจในโลกคู่ขนานของ Kashimashi นั่นก็แสดงว่ามันก็สื่อถึงผู้หญิงในยุคสมัยนั้นเช่นเดียวกัน แต่ยังจำกันได้ใช่ไหมครับที่ผมกล่าวว่าฮินาโกะเนี่ยมี2คน ซึ่งฮินาโกะในมิติศาลเจ้านี้จะเป็นฮินาโกะที่ยอมรับการแต่งงาน ดังนั้นปีศาจฮาราอิจะสื่อถึงชีวิตที่แท้จริงของผู้หญิงหลังแต่งงาน ขาทั้งสองข้างที่ถูกตัดออกและถูกเปลี่ยนเป็นใบมีดนั้น ก็ยังคงสื่อว่าผู้หญิงก็ยังไม่สามารถที่จะยืนด้วยขาตัวเองได้เช่นเดียวกันกับ Kashimashi แต่แทนที่มันจะเป็นขาของสัตว์ป่ากลับถูกเปลี่ยนเป็นใบมีด สื่อความหมายว่าถึงแม้จะไม่สามารถยืนด้วยขาตัวเองได้ แต่มันก็ยังคงมีอำนาจอยู่ดี เพราะแบบนั้นขาของมันจึงเป็นอาวุธหลักในการใช้จู่โจมเรา และจุดนี้ก็จะไปพ้องรับกันกับตอนจบแบบ True Ending ในตอนที่ฮินาโกะได้เจอกับแม่ของเธออีกครั้ง ซึ่งแม่ของฮินาโกะก็จะได้เล่าความจริงให้เธอฟังว่าแท้ที่จริงแล้วพ่อของเธอนั้นไม่ใช่คนเลวร้าย อีกทั้งลับหลังฮินาโกะพ่อของเธอนั้นก็ยังมีมุมที่เชื่อฟังแม่ของเธออยู่บ้าง เพียงแต่พ่อของเธอต้องพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตนเองให้แข็งแกร่งเข้าไว้
Your father can be ill-tempered sometimes, I know. But really, he's just shy and acting strong in front of his daughters.
มาต่อกันที่ปีศาจตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมกับปีศาจหุ่นไล่กาอายะคาคาชิ นี่น่าจะเป็นปีศาจที่มีความหลากหลายมากที่สุด เพราะมีทั้งปีศาจเด็กผู้หญิงและปีศาจเด็กผู้ชาย โดยฮินาโกะได้บันทึกเรื่องราวของปีศาจตนนี้ไว้ในบันทึกของเธอว่า มันคือหุ่นไล่กาที่เคลื่อนไหวได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นปีศาจที่ปลอมตัวเป็นหุ่นไล่กา เมื่อมองจากไกลๆมันเหมือนกับซากศพที่ถูกตรึงกางเขน พวกมันทำให้เด็กๆกลัวมากกว่าอีกาซะอีก อายะคาคาชิปรากฏตัวครั้งแรกใน chapter ที่ 3 ซึ่งเป็น chapter แรกที่จะเล่นประเด็นเรื่องของเพื่อนของฮินาโกะ โดยพวกมันจะสื่อถึงเหล่าเพื่อนๆของฮินาโกะไม่ว่าจะทั้งหญิงทั้งชาย ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้ไว้ใจเพื่อนๆของเธอมากนัก พวกมันส่วนใหญ่มักจะมีหน้ากากที่ตรงกันข้ามกับสีหน้าที่แท้จริงคาดไว้อยู่บนหัว สื่อถึงการที่ต้องคอยใส่หน้ากากเข้าหากันในหมู่เพื่อนๆ อีกทั้งลักษณะการโจมตีของพวกมันจะเน้นการลอบโจมตีจากข้างหลัง ยิ่งเป็นการตอกย้ำซ้ำเติมถึงการทรยศหักหลังระหว่างหมู่เพื่อนๆที่ฮินาโกะต้องเจอมาโดยเสมอ แต่ไม่ใช่แค่กับฮินาโกะคนเดียวเท่านั้น พอพวกมันเองบางตัวก็มีแนวโน้มที่จะหักหลังกันเองเหมือนกัน สังเกตได้จากบางตัวที่มีเคียวปักอยู่ข้างหลังด้วย ซึ่งจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของอายะคาคาชิ ก็คือพวกมันบางตัวไม่ได้เป็นหุ่นไล่กาที่เลวร้าย แต่สาเหตุที่ทำให้พวกมันดูน่ากลัว ก็เพราะว่าพวกมันนั้นถูกหนามปักอยู่ โดยเราจะต้องช่วยพวกมันด้วยการดูจากคำใบ้ที่ได้รับ จากนั้นก็หาตัวพวกมันและก็ดึงหนามออก และพวกมันจะตอบแทนด้วยการบอกทางไปต่อให้ ซึ่งคำใบ้แต่ละอันนั้นก็สื่อความหมายถึงความเจ็บปวดภายในจิตใจของหุ่นไล่กาแต่ละตัว ไม่ว่าจะเป็นการถูกหักหลังหรือปัญหาหัวใจ ซึ่งหลายคนมองว่าคำใบ้เหล่านี้สื่อถึงซาคุโกะไม่ก็รินโกะ ในทีแรกผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่เมื่อคิดไปคิดมาบางทีหุ่นไล่กาเหล่านี้อาจจะเป็นปีศาจเพียงตัวเดียวในเรื่องที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนจริงๆ และคำใบ้เหล่านั้นก็คือความรู้สึกจริงๆอันเจ็บปวดสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ส่วนการดึงหนามออกให้พวกมันก็เปรียบเสมือนกับการที่ฮินาโกะช่วยปลดปล่อยพวกมันจากชนักติดหลัง โดยสถานที่แรกที่เราจะได้เจอกับพวกมันนั้นก็คือทุ่งนา ซึ่งเป็นสถานที่ที่ฮินาโกะเคยหลงทางขณะเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆในวัยเด็ก และหลังจากที่เธอหลงทางก็ไม่ได้มีเพื่อนๆออกตามหาเธอเลย ตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของปมในใจเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนของเธอ ทำให้เราได้เจอกับอายะคาคาชิที่นี่ และอีกสถานที่หนึ่งที่พวกมันจะโผล่มากันเป็นจำนวนมาก นั่นคือโรงเรียนมัธยมที่เต็มไปด้วยปุ่มหลังแห่งการทรยศหักหลัง รวมไปถึงความบิดเบี้ยวภายในจิตใจของเหล่าเพื่อนๆคนอื่นๆ ซึ่งเราจะได้เห็นจากโน้ตต่างๆภายในโรงเรียน โดยอายะคาคาชิจะไม่มีปีศาจที่เหมือนกับตัวเองในมิติศาลเจ้าแห่งความมืด ในจุดนี้ผมมองว่าเป็นเพราะฮินาโกะในมิติศาลเจ้าแห่งความมืด ไม่ได้ให้ค่าความสำคัญกับเพื่อนๆของเธอ จึงไม่ได้ก่อเกิดตัวตนใหม่ของปีศาจตัวนี้ขึ้นมา ปีศาจตัวต่อมาที่ผมจะพูดถึงเป็นปีศาจที่ยังไม่มีชื่อ แต่ในบันทึกของฮินาโกะ เธอเรียกมันว่า Glowing Monster หรือถ้าเกิดว่าให้แปลเป็นไทยก็คือปีศาจหัวเรืองแสง โดยตามบันทึกของฮินาโกะ เธอได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นปีศาจที่น่าสงสัยเป็นพิเศษ ชอบเดินสี่ขาไปมา มีดวงตาที่ชอบจ้องมองอย่างละโมบ มีฝ่ามือที่มันเยิ้ม และท่าทางที่มันชอบทำตัวสนิทสนมคุกคีกับเธอ ทั้งหมดที่ว่ามานั้นมันช่างน่ารังเกียจสิ้นดี ยิ่งไปกว่านั้นมันยังไม่ได้เข้าไปยุ่งกับผู้ชายด้วย โดยทั่วไปนะจากไดอารี่ของฮินาโกะผมคาดว่าปีศาจตัวนี้เกิดจากความกลัวในการถูกคุกคามและการถูกล่วงละเมิดจากผู้ชายของฮินาโกะ ปีศาจตัวนี้คือตัวแทนของผู้ชายในยุคสมัยที่สังคมผู้ชายเป็นใหญ่ จะเรียกได้ว่ามันเป็นปีศาจที่เกิดมาเพื่อคู่กับ Kashimashi ก็ไม่ผิดนัก โดยเราจะได้พบกับปีศาจหัวเรืองแสงตัวนี้ได้ที่เมืองเอบิซึงาโอกะเท่านั้น เช่นเดียวกับ Kashimashi อีกด้วย ลักษณะการโจมตีของพวกมันมีลักษณะเหมือนกับสัตว์ป่าที่กระโดดเข้ามาตะครุบเรา แต่แทนที่มันจะกัดหรือขย้ำเรา มันกลับใช้วิธีการเลียแทน ซึ่งตรงนี้สื่อถึงการคุกคามอย่างชัดเจน และแสดงออกถึงความหื่นกระหายราวกับสัตว์ป่า รวมถึงมันยังมีพฤติกรรมแปลกๆ ที่บางครั้งมันก็ไม่ได้เข้ามาโจมตีเราทันที แต่เลือกที่จะแอบดูเราและทำเหมือนกับว่าสะกดรอยตามเราราวกับว่ามันเป็นพวกโรคจิต นอกจากนี้ในระหว่างเล่นถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆ จุดไหนก็ตามที่มีซากศพของปีศาจ Kashimashi ซึ่งเป็นตัวแทนของผู้หญิงในยุคสมัยนั้นนอนตายอยู่ บริเวณนั้นเรามักจะได้เจอกับเจ้าปีศาจหัวเรืองแสงตัวนี้ นั่นแปลว่าไอหัวเรืองแสงเนี่ยอาจจะคุกคาม Kashimashi จนตายเหมือนกัน ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าปีศาจตัวนี้เกิดจากความกลัวที่จะถูกคุกคามในยุคสมัยที่ผู้ชายเป็นใหญ่อย่างชัดเจน ในขณะที่มิติศาลเจ้าแห่งความมืดจะมีปีศาจอีกตัวที่มีความคล้ายคลึงกันกับปีศาจหัวเรืองแสง นั่นคือปีศาจคามุการะ คามุการะเป็นปีศาจผู้ชายรูปร่างผอม มันมีใบหน้าและท้องที่กลวงโบ แถมยังถูกล่ามด้วยกุญแจมือที่มีโซ่ตรวนติดอยู่ มันดูเป็นปีศาจที่เป็นขั้วตรงข้ามกับปีศาจหัวเรืองแสงอย่างชัดเจน เพราะในขณะที่ปีศาจหัวเรืองแสงมีพุงป่อง ส่วนหัวที่มีไฟส่องสว่าง และท่าทีที่ดูรื่นเริง ราวกับว่าสื่อถึงความเกษมสำราญ แต่คามุการะนั้นกลับผอมโซและดูทุกข์ทรมาน ซึ่งในมิติศาลเจ้าที่ซึ่งฮินาโกะอีกตัวตนหนึ่งยอมรับที่จะปล่อยตัวเองไปตามกระแสสังคมนั้น คามุการะนั้นน่าจะสื่อถึงความเป็นจริงที่ว่าผู้ชายนั้นก็ไม่ได้เป็นใหญ่เสมอไป พวกเขาเองก็มีหน้าที่ในการหาเลี้ยงครอบครัว ถึงแม้จะต้องอดมื้อกินมื้อ รวมไปถึงต้องถูกจองจำจากภาระที่หนักอึ้งไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกๆ ตรงนี้จะไปคล้องรับกับซีนหนึ่งในฉากจบ True Ending ที่เราจะได้เห็นพ่อของฮินาโกะถึงขั้นก้มหัวขอขมาฮินาโกะเพราะว่าตัวเองรู้สึกผิดที่เป็นพ่อที่ไม่ดี รวมไปถึงซีนที่พ่อของฮินาโกะร้องไห้ด้วย ซึ่งแสดงถึงความเสียใจที่ตัวเองต้องขายลูกสาวกิน ซึ่งถ้ามองให้ลึกลงไปนะครับ ถึงแม้ว่าการกระทำของคุณพ่อฮินาโกะเนี่ยจะเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจ แต่ถ้ามาคิดให้ดีนะครับ คุณพ่อของฮินาโกะเองเนี่ยก็คือหนึ่งในเหยื่อของค่านิยมในยุคสมัยนั้นเหมือนกันนะ ที่ผู้ชายจะต้องเป็นคนที่คอยรับผิดชอบทุกอย่าง เป็นคนที่คอยกำหนดและชี้ชะตาชีวิตของคนในครอบครัว และต้องคอยแสร้งทำเป็นว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งตลอดเวลา ปีศาจตัวถัดไปที่ผมจะพูดถึงก็ยังคงอยู่ที่มิติศาลเจ้าแห่งความมืดนะครับ นั่นคือปีศาจหัวตุ๊กตาชวนขนลุกออยโอโมอิ ฮินาโกะบันทึกเรื่องราวของมันเอาไว้ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนกับตุ๊กตาเซลลูลอยด์มาพันรวมกัน ตุ๊กตาแต่ละตัวนั้นน่าจะเคยเป็นเพื่อนสนิทของเด็กบางคน คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะมาปรากฏตัวแบบนี้ในฝันร้ายของฉันสำหรับผมแล้วนะครับ การที่ออยโอโมอิเนี่ยเป็นปีศาจที่เหมือนกับตุ๊กตาหุ่นเซลลูลอยด์เอามารวมๆกันจนเป็นก้อนเดียวกันเนี่ย บางคนมองว่ามันสื่อว่าฮินาโกะเนี่ยกลัวการมีลูก แต่ผมมองว่าไม่น่าใช่ ซึ่งปีศาจตัวที่เกิดจากการกลัวการมีลูกนะครับ มันมีนะ เดี๋ยวเอาไว้ผมจะมาพูดกันต่อไปในตัวถัดไป ซึ่งผมมองว่าสัญญาของปีศาจตัวนี้น่าจะสื่อถึงความรู้สึกของฮินาโกะที่กลัววัยเด็กของตัวเอง ต้องเท้าความกันก่อนว่าในวัยเด็กของฮินาโกะนั้นถูกเพื่อนผู้หญิงรุมบอยคอตด้วยเหตุผลที่ว่าเธอนั้นชอบเล่นกับเด็กผู้ชาย เธอจึงได้เลือกที่จะทิ้งตุ๊กตาของเธอไป เพราะว่าตุ๊กตาคือสัญลักษณ์ของเด็กผู้หญิง และการที่ปีศาจตัวนี้เป็นปีศาจตุ๊กตาหลายตัวรวมกัน ก็น่าจะสื่อถึงเหล่าเพื่อนผู้หญิงในวัยเด็กของเธอ ที่อาจจะคอยตามราวีเธอ ถ้าให้สรุปง่ายๆ ผมว่าปีศาจตัวนี้มีสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการถูกบูลลี่ในวัยเด็กนั่นแหละครับ แต่สำหรับคนที่เล่นจบไปแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนมองว่าปีศาจออยโอโมอิเนี่ยเป็นปีศาจที่รับมือได้ง่ายที่สุด นั่นน่าจะเป็นเพราะว่าจิตสำนึกของฮินาโกะนั้น ถึงแม้จะกลัวการถูกรังแก แต่มันก็เป็นเรื่องของเด็กๆ ไม่ได้มีอันตรายใดๆ เนื่องจากเด็กก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ จากที่ผมได้ตีความถึงปีศาจหุ่นไล่กาอายาคาคาชิ ซึ่งปีศาจตัวนั้นก็มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเหมือนกัน แต่ต้องแยกกันให้ออกนะครับว่าอายาคาคาชิเนี่ยเป็นปีศาจที่สื่อถึงเพื่อนตอนวัยรุ่น ความรู้สึกเนี่ยมันจะต่างกันกับออยโอโมอิที่สื่อถึงเพื่อนในสมัยที่ยังเป็นเด็กน้อย พอจะนึกออกกันใช่ไหมครับว่าการรับมือกับสังคมหรือเพื่อนๆในแต่ละวัยเนี่ยมันจะมีวิธีการรับมือกันที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงเรื่องของบาดแผลภายในจิตใจด้วย มาต่อกันที่ปีศาจตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ ในขณะที่ฮินาโกะอีกคนนึงในเมืองเอบิซึงาโอกะจะได้พบเจอกับปีศาจขั้วตรงข้ามของออยโอโมอิ แต่ปีศาจตัวนี้นั้นจะเปลี่ยนจากหัวเด็กเป็นหัวผู้ใหญ่แทน โดยมันยังคงเป็นปีศาจที่ไม่มีชื่อ ซึ่งในบันทึกของฮินาโกะนั้นได้เขียนเอาไว้ว่ามันเป็นปีศาจที่มีหลายหน้า และตัวฮินาโกะเองก็ไม่คุ้นเคยกับใบหน้าใดๆเลย แต่พวกมันดูเหมือนกับว่าจะรู้จักเธอ พวกมันโจมตีด้วยการพ่นสิ่งที่น่ารังเกียจออกมา ทำให้ทุกๆที่ที่พวกมันไปนั้นแปดเปื้อน ฮินาโกะเรียกปีศาจตัวนี้ว่าปีศาจอาจม คงจะมาจากลักษณะการโจมตีของพวกมันที่จะพ่นอาเจียนออกมา จากการตีความของผม ผมมองว่าปีศาจตัวนี้สื่อถึงสังคมที่ชอบการติฉินนินทาใส่สีตีไข่ เอาเรื่องของชาวบ้านไปเม้ามอย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้จักกับเขาเลย แต่เขาดันรู้จักกับเราจากน้ำลายของใครต่อใคร บางก็ว่าฮินาโกะเป็นคนอย่างนั้น บางก็ว่าฮินาโกะเป็นคนอย่างนี้ บางก็ว่าฮินาโกะเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฮินาโกะสักที สรุปว่าฮินาโกะนั้นเป็นคนไม่ดี ทั้งที่เธอไม่ดู พอท้าให้เธอได้ดู เธอก็ดันรู้ดี ซึ่งน้ำลาย เอ้ยไม่ใช่ อาเจียนที่พวกมันสำรอกออกมานั้น ก็สื่อถึงการสาดสีใส่กัน และถึงแม้ว่าพวกมันจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันกับออยโอโมอิ แต่ออยโอโมอินั้นจะไม่สามารถสำรอกอาเจียนได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกมันนั้นคือปีศาจที่กำเนิดจากผู้ใหญ่ภายในเมือง ซึ่งข่าวลือต่างๆนั้นก็ถูกผู้ใหญ่เอามาพูดกันราวกับไฟลามทุ่ง ในขณะที่โอโมอินั้นยังเป็นแค่ปีศาจเด็กที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ มาถึงปีศาจที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งเป็นปีศาจที่เกิดจากความกลัวของฮินาโกะในการที่จะต้องตั้งครรภ์และมีลูก มันคือปีศาจตัวมหึมาที่มีลักษณะเหมือนกับคนท้อง แต่ด้านหลังของมันนั้นก็มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ที่แบกหญิงท้องอยู่ ฮินาโกะกล่าวถึงปีศาจตัวนี้ไว้ว่ามันเป็นปีศาจที่ปกคลุมไปด้วยก้อนเนื้องอกที่บวมผิดปกติ ก้อนเนื้องอกเหล่านั้นเต้นตุบๆ แล้วก็มีปีศาจตัวอื่นกำเนิดมาจากมันทีละตัว ช่างเป็นการเกิดที่น่าขยะแขยงที่สุด ถ้าฉันต้องกลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้ ฉันยอมตายเสียดีกว่า ปีศาจตัวนี้นับว่าเป็นปีศาจตัวที่ตีความสัญญาได้ง่ายที่สุดในลิสต์ปีศาจทั้งหมดที่ผมพูดถึงแล้วล่ะครับ เพราะด้วยรูปลักษณ์ที่ชัดเจน รวมไปถึงลักษณะการโจมตีของมัน ทั้งการกรีดร้องที่เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่กำลังเจ็บท้องคลอด การพ่นอาเจียนใส่เราที่สื่อถึงอาการแพ้ท้อง และการคลอดลูกออกมาเป็นปีศาจขามีดหรือปีศาจ Kashimashi เพื่อให้มาคอยช่วยสู้กับเรา ก็สื่อถึงการที่ต้องให้กำเนิดบุตรสาว ที่จะต้องเติบโตและแต่งงานเป็นวัฏจักรต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีวันจบ แต่จุดหนึ่งที่ผมต้องยอมรับตรงๆเลยว่าผมยังไม่สามารถตีความให้แตกได้ นั่นคือรูปลักษณ์ด้านหลังของมัน ที่มีลักษณะเหมือนกับคนที่กำลังแบกร่างของปีศาจตนนี้อยู่ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะสื่อถึงผู้เป็นพ่อที่ต้องคอยแบกรับภรรยา หรือสื่อถึงตัวของภรรยาเองที่ต้องคอยแบกรับความทรมานในการตั้งครรภ์แต่ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนั่นคือปีศาจตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาทั้งสองมิติ ทั้งมิติเอบิซึงาโอกะและมิติศาลเจ้า ซึ่งน่าจะสื่อให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นฮินาโกะคนไหนก็กลัวการตั้งครรภ์อยู่ดี เพียงแต่ในมิติปกติ ปีศาจตนนี้จะมีรูปร่างที่น่ารังเกียจกว่าและมีบาดแผลเต็มตัว น่าจะเป็นเพราะว่าฮินาโกะในมิติปกตินั้นยังไม่ยอมรับที่จะแต่งงาน ในขณะที่ฮินาโกะในมิติศาลเจ้าทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้ว ปีศาจตัวต่อไปก็คือปีศาจอาระอาบาเระ ปีศาจร่างยักษ์น่าขยะแขยงที่ปรากฏตัวออกมาในฐานะหนึ่งในมินิบอสของเกม ฮินาโกะได้จดบันทึกถึงมันไว้ว่า มันดูเหมือนกับเป็นก้อนเนื้อยักษ์น่าขยะแขยง ที่อัดแน่นไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและความบ้าคลั่ง มันคำรามอย่างน่ากลัวพร้อมกับฟาดฟันมีดเล่มใหญ่ไปทุกทิศทุกทาง ความโกรธเกรี้ยวอย่างไม่มีวันสิ้นสุดของมันนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์ร้ายซะอีก ในครั้งแรกที่ผมได้เจอกับปีศาจอาระอาบาเระรวมไปถึงครั้งถัดๆไปด้วยที่ผมได้เจอกับมัน ผมต้องยอมรับเลยครับว่าผมตีความไม่ออกจริงๆ ว่ามันจะสื่อถึงอะไร ทั้งรูปลักษณ์ที่ไม่ชัดเจน การโจมตีที่มาอย่างบ้าคลั่ง ลักษณะการเดินที่ดูอุ้ยอ้าย จนครั้งสุดท้ายที่มันปรากฏตัว ผมถึงได้เข้าใจถึงสัญญาของมัน นั่นคือฉากที่ฮินาโกะได้เจอกับพ่อแม่ของเธอ และพ่อของเธอก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจอาระอาบาเระใช่แล้วครับ อาระอาบาเระก็คือปีศาจภายในจิตใจที่ฮินาโกะสร้างขึ้นมาจากความหวาดกลัวและความเกลียดชังพ่อของเธอเอง การโจมตีของอาระอาบาเระนั้นจะฟาดฟันดาบขนาดยักษ์ที่ติดตัวมันไปอย่างมั่วซั่ว ไม่ต่างอะไรจากตอนที่พ่อของเธอเมาอาละวาดและขว้างมีดใส่แม่และฮินาโกะ รวมไปถึงท่าทางการเดินของมันที่เดินสเปะสปะไปมา ตอนแรกผมเข้าใจว่าเพราะว่ามันอ้วนมันก็เลยเดินอุ้ยอ้าย แต่ตอนนี้ผมมองว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันสื่อถึงท่าทางการเดินเซไปเซมาของคนเมา ซึ่งก็เหมือนกับพ่อของเธอที่เป็นคนติดเหล้า อีกทั้งเมื่อเราหนีมัน มันก็จะยังสามารถลากเรากลับมาได้ด้วยอวัยวะที่คล้ายงวง ซึ่งสื่อว่าไม่ว่าฮินาโกะจะหนีไปไหน เธอก็ไม่มีทางหนีพ้นจากพ่อของเธอ รวมไปถึงการแต่งงานที่ถูกพ่อบังคับ เชื่อกันว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมองว่าอาระอาบาเระเนี่ยเป็นปีศาจที่ถ้าไม่นับบอสตัวอื่นนะ น่าจะแข็งแกร่งที่สุดและรับมือยากมากที่สุด รวมถึงเป็นปีศาจที่น่าขยะแขยงที่สุดด้วย นั่นก็เพราะว่าภายในจิตสำนึกของฮินาโกะนั้น มองว่าพ่อของเธอเป็นสิ่งที่อันตรายและน่ารังเกียจที่สุดในสายตาของเธอนั่นเอง ซึ่งอาระอาบาเระนั้นเป็นปีศาจที่ปรากฏตัวในมิติเอบิซึงาโอกะ แต่จะมีปีศาจอีกตัวหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกับอาระอาบาเระแต่มันปรากฏตัวอยู่ในมิติแห่งศาลเจ้า จุดแตกต่างกันก็คือปีศาจตัวนี้มีสีทองและก็มีกลองเป็นอาวุธ ฮินาโกะได้บันทึกเอาไว้ว่ามันเป็นปีศาจที่กลืนกลองขนาดใหญ่เข้าไปในปาก มันจะคอยเหวี่ยงแขนที่มีกลองขนาดใหญ่ติดมาด้วยไปทั่ว โดยมันจะฟาดกลองเพื่อเป็นการข่มขวัญ อีกทั้งมันยังสามารถควบคุมปีศาจตัวอื่นที่ถูกผูกติดอยู่กับมันได้ด้วย มันดูเหมือนว่ามันพยายามจะกลบเสียงใดๆก็ตามแต่ด้วยเสียงที่ดังกว่า และนั่นคือสิ่งที่มันเป็นมาตลอด ซึ่งผมมองว่าปีศาจที่มีความคล้ายคลึงกับอาระอาบาเระตัวนี้ มันก็ยังคงเป็นปีศาจที่สื่อถึงพ่อของเธออยู่ดี แต่การที่อาวุธของมันเปลี่ยนเป็นกลองแทนที่จะเป็นมีดดาบนั้น น่าจะสื่อถึงการฉลองชัยชนะในพิธีวิวาห์และการที่มันพยายามที่จะกลบเสียงอื่นๆด้วยเสียงที่ดังกว่านั้น ผมมองว่ามันก็คือการสื่อถึงการที่ไม่ยอมรับฟังเสียงใคร และตอบโต้ด้วยการด่ากลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณพ่อของฮินาโกะทำมาโดยตลอด อีกทั้งลักษณะพิเศษในการต่อสู้ของมันอย่างหนึ่ง นั่นคือมันสามารถควบคุมปีศาจตัวอื่นได้ ถ้าสังเกตให้ดี เราจะเห็นเส้นด้ายที่ปล่อยออกมาจากตัวมันถูกผูกติดอยู่กับปีศาจตัวอื่น และปีศาจที่มักจะมาคู่กับมันเป็นประจำ ก็คือปีศาจขาใบมีด ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่าปีศาจขาใบมีดเกิดจากตัวตนของฮินาโกะที่ยอมรับการแต่งงาน และมันสื่อถึงชีวิตหลังแต่งงาน ตรงจุดนี้ก็คงจะสื่อถึงว่ามนุษย์ผู้หญิงนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการแต่งงานนั่นเอง
This power.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการตีความสัญญะของปีศาจในเกม Silent Hill F ทั้ง 10 ตัว อย่างที่ผมย้ำไปนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมวิเคราะห์เอง รวมไปถึงแหล่งข้อมูลบางแหล่งที่ดูแล้วน่าจะสมเหตุสมผลที่สุด ซึ่งไม่ใช่ข้อมูล Official แต่อย่างใดนะครับ และผมเชื่อว่าตรงนี้ก็คงยังไม่มีใครรู้ว่าข้อมูล Official ของสัญญาปีศาจแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงดังนั้นการวิเคราะห์สัญญาของปีศาจตรงไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่าไม่เห็นด้วย รู้สึกขัดใจ หรือรู้สึกว่าตรงนั้นไม่โอเค ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ สามารถมาเม้นมาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ และเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมมากเลย ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เอาไว้พบกันใหม่นะจ๊ะ แม่ยอดยาหยี